สำหรับประเด็นของ เอฟ สามสิบห้า นะคะของสหรัฐค่ะที่ใช้อะไหล่จากจีนนะคะก็นับว่าเป็นบทเรียนสำคัญของโลกบทเรียนหนึ่งเลยนะคะสอนให้รู้ว่าทุกสิ่งล้วนพึ่งพาซึ่งกันและกันค่ะก็ล่าสุดนะคะทางด้านของอนาคตของ เอฟ สามสิบห้า นะคะจะไปต่ออย่างไรก็คงจะต้องจับตาแล้วล่ะค่ะหลังจากที่คงจะเลิกใช้อะไหล่จากจีนเนี่ยนะคะเพราะว่าตัวอะไหล่ที่มาจากจีนเนี่ยเป็นส่วนผสมของแม่เหล็กซะด้วยนะคะเรียกได้ว่าก็เป็นหัวใจของเครื่องบินทีเดียวนะคะที่สามารถจะดูดข้อมูลต่างๆได้ค่ะทางด้านของจีนเองนะคะก็ออกมาบอกแล้วล่ะค่ะว่าต่อไปก็คงจะไม่อนุมัติการขายแร่หายากให้กับสหรัฐอีกต่อไปนะคะเพราะก็ถือว่าเป็นความมั่นคงของจีนเหมือนกันนะคะและสุดท้าย เอฟ สามสิบห้า ก็มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวบ้านจีนเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ไต้หวันนะคะสิงคโปร์นะคะเกาหลีใต้แล้วก็ในทะเลจีนใต้เนี่ยแหละค่ะซึ่งจีนเองก็มองว่าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของจีนก่อนนะคะส่วนสหรัฐเองก็มองว่าการใช้อะไหล่จีนสอดแทรกอยู่ในบริษัทที่เป็นผู้รับเหมา Honeywell เนี่ยนะคะที่เป็นผู้รับเหมาของเพนทากอนบริษัทผลิตเครื่องบินเนี่ยนะคะก็เป็นความมั่นคงในด้านความลับของกองทัพสหรัฐเช่นเดียวกันค่ะต่างคนก็ต่างคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองนะคะก็เลยตั้งคำถามว่าถึงแม้ว่าล็อตล่าสุดนะคะที่จะต้องมีการส่งมอบจำเป็นที่จะต้องส่งมอบไปก่อนนะคะถึงแม้ว่าไม่มีการตรวจพบค่ะจากที่ผ่านมาเนี่ยชั่วโมงบิน ห้าแสน ชั่วโมงโดยรวมของเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ที่ได้ส่งมอบไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็ไม่พบเหตุผิดปกติแต่อย่างใดค่ะก็เลยล็อตนี้นะคะก็เลยเพนทากอนยอมให้เดินหน้าส่งมอบต่อละค่ะแต่ว่าก็มีคำถามนะคะว่าแล้วล็อตต่อๆไปและอนาคตของ เอฟ สามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินรบเบอร์หนึ่งของโลกในเวลานี้หากไม่ใช้อะไรจากจีนจะเป็นอย่างไรคะเพราะว่าจีนเองนะคะเป็นผู้ผลิตแล้วก็ผู้ส่งออกนะคะแร่ rare earth หรือว่าแร่หายากอันดับหนึ่งของโลกค่ะแล้วก็อันดับสองด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะหนียังไงพ้นค่ะเพราะว่าถ้าหนีอันดับหนึ่งนะคะก็ไปเจออันดับสองอยู่ดีค่ะแล้วก็เจ้าแร่ rare earth ประเภทอีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะคะก็ถูกส่งออกจากจีนมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะจากนี้แล้วข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็ยังระบุอีกด้วยนะคะไม่ใช่แค่ เอฟ สามสิบห้า ในกองทัพสหรัฐเท่านั้นนะคะที่มีส่วนผสมอะไหล่จากจีนนี่แหละค่ะแต่ในกองทัพล้วนจะต้องมีอะไหล่จากจีนนะคะสอดแทรกเข้าไปด้วยล่ะค่ะวันนี้นะคะก็มีข้อมูลจากสื่อกบไทม์นะคะซึ่งเป็นสื่อหลักของจีนมาฝากกันละค่ะมองถึงอนาคตของ เอฟ สามสิบห้า นะคะในรุ่นต่อๆไปเนี่ยละค่ะที่อาจจะไม่ได้ใช้อะไหล่จากจีนมาฝากกันค่ะซึ่งบริษัท Lockheed Martin เองนะคะก็คงต้องเดินหน้าหาอะไหล่จากที่อื่นแทนจากจีนละค่ะจีนเองนะคะในเวลานี้ก็ไม่ได้กำแต่เฉพาะแร่หายากนะคะเพราะว่าอุตสาหกรรมโดรนอุตสาหกรรมของกองทัพอุตสาหกรรม เอ ไอ นะคะตอนนี้จีนเองก็ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วล่ะค่ะด้านของอนาคตของ Lockheed Martin เองนะคะก็ ถูกจีนปฏิเสธด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า Lockheed Martin เนี่ยไปขาย เอฟ สิบหก นะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันพิเศษที่คิดค้นมาสำหรับเกาะไต้หวันโดยเฉพาะเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำให้จีนไม่พอใจอย่างหนักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทิศทางอนาคตของ เอฟ สามสิบห้า ที่ไม่มีอะไหล่จีนจะเป็นอย่างไรยังคงต้องติดตามกันละค่ะ